สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะมื้อนี้มีกินมีใส่ แชนแนล นะคะ จะมาอันเลือกต้นยางตัดต้นยาง ต้นยางที่เฮาเห็นอยู่นี่เป็นพันหกร้อยค่ะ พันหกร้อยอยู่ท้ายสวนในสวนของมีกินมีใส่จะปลูกยางอยู่สามพัน สามสายพัน พันหนึ่งก็คือสองหาหนึ่ง หกร้อยแล้วก็ สามเก้าศูนย์สี่นะคะ ที่เฮามาปลูกไว้นะคะเพื่อสร้างรายได้ในอนาคตนะคะ แล้วก็ได้นำเอาความรู้นะคะสิ่งที่เฮ็ดที่ทำในรั้วในสวนมาฝากพี่ฝากน้องทุกคนที่ชาวเป็นชาวสวนยางนำกันนะคะบางคนเพิ่นกำลังปลูกยางนะคะอยากคิดจะปลูกยางนะคะเหมือนมีกินมีใส่ละค่ะแต่กี่คิดจะปลูกยางสิปลูกอีหยังเฮาก็เข้าไปหาความรู้ซะก่อนนะคะเพื่อที่จะเอามาตัดสินใจในการเฮ็ดการทำนะคะมื้อนี้อีกสิ่งหนึ่งที่มีกินมีใส่จะเอามาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคือเลือกต้นยางนะคะ ต้นยางของมีกินมีใส่จะมีบางอันต้นนะคะเหมือนที่ให้ความรู้ไปในคลิปไปสองวันที่แล้วนะคะเกี่ยวกับว่าก่อนที่จะปลูกยางนี่ให้เฮาตัดสินใจนะคะว่าเฮาจะเลือกพันธุ์ยางจากไผผู้ละก่อนนะคะ เอาไม่ทุกท่านได้เบิ่งเฮาก็บ่อยากบอกอยากว่าผู้ใดแต่ว่าเฮาเอามาฝากพี่ฝากน้องในในการชมเพื่อเป็นความรู้นะคะบ่ได้มีเจตนาอันอื่นนะคะเป็นความรู้เพราะว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาทำคือสิ่งที่เฮาเฮ็ดอีหลีนะคะเฮ็ดจริงๆนะคะเอาจากสวนของตัวเองบ้างสวนของเพื่อนข้างไร่บ้างนะคะเอามาฝากทุกท่านเพื่อเป็นความรู้เป็นแนวทางนะคะเมื่อนี้ต้นยางของเฮาที่เฮาจะมาให้ให้เลือกที่ว่าจะมาเลือกเลือกแนวใดนะคะมีเป็นที่หูว่ามีกินมีใส่เคยลงให้เบิ่งอยู่ว่าอันได้พันยางที่บ่ดีนะคะก็เลยต้องบ่อยากเสียเวลาบ่ต้องไปรอว่ารอยมันตายจังมาอันปลูกซ่อมนะคะมันก็เสียเวลาเฮานะคะมีกินมีใส่เลยตัดสินใจซื้อมาปลูกซ่อมเลยต้นใดที่รู้สึกว่ามันบ่น่าไว้ใจนี่แหละนะคะผลที่ได้ก็คือมันไว้ใจได้เบิดซุต้นนะคะเนี่ยบางต้นก็ไว้ใจบ่ได้ละค่ะเพราะว่าบางต้นที่เห็นคือมีต้นเดียวนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ตัดสินใจไปแล้วตายไปแล้วก็หลายนะคะสิ่งที่เอามาปลูกนะคะแต่บางต้นนะคะที่เฮาเอาลงคือเขาก็ดูดีอยู่พอประมาณนะคะก็เลยเอาปลูกเฮี้ยงไว้คือบ่เอาออกนะคะบ่ตัดทิ้งนะคะปลูกเฮี้ยงไว้ว่าต้นใดมันงามเฮาก็มาเลือกนะคะเนี่ยอย่างเช่นที่เฮาเห็นอย่างเห็นบ่ค่ะ เป็นต้นที่เฮาปลูกไว้ คู่กันนะคะ เพื่อเลือกนะคะ เหมือนที่บอกครั้งแรกเฮาเอาได้ต้นยางมาพันธุ์บ่ดีนะคะเฮาก็เลยตัดสินใจไปหาซื้อมาอันใหม่นะคะ เพื่อที่จะเอามาปลูกเฮี้ยงไว้นะคะ ต้นนี่เฮาแต่งกิ่งไปแบบที่นี่ใบงามข้างบนนะคะ เห็นบ่กองลงนะคะ กองลง แล้วก็เฮ็ดให้ ถ้าจะเอาไว้ก็คือต้องหาใหม่มาค้ำขึ้นนะคะ แต่มีกินมีใส่มีต้นที่เลือกไว้อยู่หุ่นนะคะ ก็เลย ตัดสินใจที่จะตัดต้นนี้ออกนะคะ ตัดต้นนี้ออก เพื่อที่ว่า จะให้เหลือต้นเดียว จะได้บ่แย่งอาหารกันหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยขี้งัวไปแล้วนะคะ ใส่ปุ๋ยขี้งัวไปแล้วหญ้ายังบ่ทันได้เอาค่ะหญ้าหกอยู่เด้ค่ะสวนมีกินมีใส่นะคะ นี่ก็อีกคู่หนึ่งนะคะ ที่เราต้องตัดสินใจเอาไว้นะคะ ตัดสินใจเอาไว้ก็ตัดสินใจยากเด้บัดทีนี้ ลักษณะของต้นเบิ่งค่ะ ว่าเราจะเอาต้นใดไว้ มีกินมีใส่ก็สิเอาต้นที่ใหญ่ล่ะค่ะไว้ ตัดต้นที่ใหญ่ไว้เบิ่งระยะอีกอันหนึ่งก็คือระยะซ้ายขวานะคะ คือมัน จะได้บ่เบียดกันนะคะคุณ เห็นบ่คะบางต้น มันมีให้เฮา ได้เลือกหลายคู่อยู่ค่ะอยู่ในรั้วในสวนมือนี้เฮ็ดบ่แล้วดอกนะคะ จะได้เอามาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเรื่อยๆอย่างเช่นต้นนี้เห็นบ่ค่ะ ต้นนี้บ่ได้งามพร้อมกันนะคะ เป็นต้นที่ค่อยๆดูแลขึ้นมาเพื่อที่ให้เขารอดนะคะ ก็เลยจะเอาต้นใดที่เขาเบิ่งแล้วเป็นตา เป็นแต่ใหญ่เร็วไปหนานี่แหละค่ะ ด้านข้างด้านซ้ายด้านขวา ความตรงนะคะ แต่ก็สิตัดสินใจเอาต้น ต้นนี้ไว้นะคะ นี่ฝั่งนี้นะคะ อันนั้นต้นคู่นั่นเขาก็ต้องเลือกไว้ต้นหนึ่งนะคะ การตัดออกนะคะ ตัดต้นยางออกที่มันคู่กันนี่ก็เพื่อว่า ให้ต้นยางบ่ต้องแย่งอาหารกันนะคะ เพราะว่าถ้าไว้ ที่เกินไปต้นยางของเฮามันก็จะงามอยู่ละค่ะ แต่ว่าต้นมันจะเล็กจะน้อย มันจะมีผลในระยะยาวก็คือช่วงที่เฮาเปิดกรีดนะคะ มันจะเฮ็ดให้ คือถ้าต้นใหญ่เฮาก็กรีดได้น้ำยางหลาย แต่ถ้าต้นน้อยกรีดหลายเที่ยก็ได้น้ำยางอยู่แต่ว่ามันก็สิได้หน่อยนะคะ ก็เลยคิดว่าเอาต้นใหญ่ดีกว่านะคะ ตามที่มีกินมีใส่มีสวนยางใหญ่ก็คือต้นใหญ่ๆนี่ได้น้ำยางหลายกว่าต้นน้อย ถึงจะหลายต้นก็ตามนะคะ ควรไว้ให้ต้นใหญ่ดีกว่านะคะ ก็เลยตัดสินใจค่ะ เอาต้นยางออก เพื่อว่าให้เขาได้ใหญ่ได้เต็มที่นั่นเองนะคะ พยายามดูแลเขาเอา เขาก็จะเจริญเติบโตได้เต็มที่ เพราะว่า คันถี่เกินไปก็เหมือนที่ว่าล่ะค่ะ ต้นใหญ่น้ำยางหลายต้นน้อยหลายต้นน้ำยางก็น้อยนะคะ เสียเวลาเฮากรีดอีกนะคะ การเลือกต้นยางต้องเลือกให้ดีนะคะเฮาก็จะเลือกเอาต้นที่ตรงที่สุดแล้วก็งามที่สุดนะคะ ที่ปลูกไว้นี่ก็เพื่อว่าให้เลือกแบบนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าแรกๆนี่เฮาก็บ่ไว้ใจเนาะ มีกินมีใช้เพิ่งปลูกยางปีแรกนะคะ ปลูกเองก็เลยเห็นต้นยางมันน้อยเกินไปหลาย ก็เลยไปเอาหาต้นมาปลูก ปลูกเคียงกันไว้นะคะ เพื่อให้ บ่เสียเวลานะคะ นั่นคือความคิดนะคะ พอมาถึงตอนนี้เราก็ต้องตัดสินใจเลือกนะคะ เพื่อให้ต้นยางที่ สมบูรณ์ที่สุดในสวนยางของเฮา ได้ผลผลิตดีที่สุดในสวนยางของเฮานั่นเองนะคะ ท่านใดเจอปัญหาเดียวกันต้นยางส่วนมากจะปลูกง่ายเด้อค่ะบ่ค่อยตายนะคะ จะตายยากอยู่นะคะ ถ้ามันตายคือมันแล้งคักนั่นเองนะคะ หรือปลูกผิดวิธีเท่านั้นละนะคะ ตามที่มีกินมีใช้ปลูกไว้นี่ก็คือโอกาสรอดเยอะอยู่ แต่ก็มีต้นที่ตายหลายอันคือกันนะคะ ขอให้ทุกท่านที่เขามาชมคลิปของเฮาเนี่ย ได้เอาไปปรับใส่ในรั้วในสวนของตัวเองนะคะ เพราะว่าการเลือกต้นยางก็สำคัญคือกัน ตั้งแต่ตอนต้น เลือกต้นพันธุ์พี่ละค่ะ เพื่อ อันบ่ให้เฮาเสีย อัน เขาเอิ่นว่าต้นทุนสูงนะคะ ถ้าเฮาเลือกหม่องได้พันธุ์ยางที่ดี ต้นทุนของเฮาก็จะต่ำลงนะคะ ได้ต้นยางที่น่าไว้ใจได้เนาะค่ะ สิ่งนี้